ກົດ ສາມ ຂໍ້ໃນການປະກອບອາຊີບ ເຊິ່ງມື້ນີ້ແລກໍເລີຍເລື່ອນໄປໃນອິນເຕີເນັດເນາະ ໄປເຈີຂໍ້มูลບາງຢ່າງເນາະ ກໍເລີຍວ່າເອົາມາຮວບຮວມ ເພື່ອທີ່ຈະມາແບ່ງປັນໃຫ້ກັບໝູ່ເພື່ອນໄດ້ຮູ້ຈັກນຳກັນ ເຊື່ອວ່າໃนการประกอบอาชีพเนาะ หลายคนก็มันหาเวียกยากบ่ แล้วเฮาสิเลือกอาชีพจั่งใดให้มันเหมาะสมกับเฮา เฮาอยู่แล้วเฮาสบายใจ เฮาอยู่แล้วสบายใจแล้วเฮาก็ยังสามารถพัฒนาต่อได้ เอาไปเกิดว่าอยู่แล้วมีความสุขแล้วก็ได้เงินพร้อม ประมาณนี้เนาะ ซึ่งแรกก็ได้รวบรวมมามี สาม ข้อนำกัน ข้อที่หนึ่งเพิ่นบอกว่าอย่าขายในสิ่งแม้แต่ที่เฮาเองยังบ่คิดที่จะซื้อกับตนเอง แน่นอนนะทุกคน คือถ้าสมมติว่าเฮาสิขายหยังก็ตามเนาะ เฮาก็ต้องรู้ว่าสิ่งนั้นมันดีจั่งใดเนาะ มันมีข้อมูลแนวใด มันสำคัญจั่งใด เป็นหยังเฮาต้องซื้อกับตนเอง เฮาจึงขายในสิ่งนั้น นั่นแสดงว่าถ้าเฮาจะขายสิ่งนั้นเฮาก็ต้องชำนาญ เฮาก็ต้องเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ถ้าแม้แต่เฮาเองยังบ่ซื้อให้กับตนเองเนาะ ถามว่าไผจะซื้อหยังกับเฮา แม้แต่ตัวเฮาเองเฮายังบ่ซื้อ แล้วสิขายคนอื่น ถามว่าสิได้ขายบ่ แน่นอนบ่ได้ขาย คือตัวอย่างแรกจะซื้อหนังสือเล่มนี้เนาะ แลก็ยังหัวหนังสือเล่มนี้มันสำคัญจั่งใด เฮาซื้อไปแล้วเฮาสิได้หยัง อันนี้ก็คือกันเนาะ ถ้าเฮาคิดจะขายคนอื่น เฮาต้องคิดว่ามันสำคัญแนวใดกับเขา แล้วเขาซื้อไปแล้วเขาสิได้หยัง อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือเพิ่นบอกว่าอย่าเฮ็ดเวียกกับคนที่เฮาบ่นับถือ เฮาอยู่แล้วเฮาบ่นับถือ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ตามเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ให้เกียรติเขา เฮาบ่นับถือเขา เฮาอยู่เพราะเงินอย่างเดียว คันแบบนี้ก็บ่เจริญเนาะ เพราะว่าเฮาไปอยู่ไสก็ตาม ถ้าเฮาบ่ให้เกียรติสถานที่ บ่ให้เกียรติหัวหน้า บ่ให้เกียรติกับคนที่เฮาเฮ็ดเวียกนำ ไปอยู่ไสก็บ่เจริญแน่นอนเนาะทุกคน ก็คือเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาจะอยู่แล้วสบายใจหยังต่างๆเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกแล้วมันเจริญ เฮาต้องอยู่บ่อนที่เฮามีความสุขแล้วก็สบายใจในการเฮ็ดเวียกเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเฮาอยู่แล้วเฮาบ่นับถือบ่ให้เกียรติ อยู่จั่งใดก็บ่เจริญเติบโต เพราะว่าเฮาบ่เข้ากลุ่มบ่เข้าหมู่บ่เข้าพวกเนาะ ข้อที่สามก็คือจงเฮ็ดเวียกกับคนที่เฮาอยู่แล้วเฮารู้สึกดีเท่านั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เฮาไปเฮ็ดเวียกไสก็ตามเนาะ บางคนอาจจะเลือกเพราะเรื่องเงิน อันที่สองจะอยู่เพราะสบายใจ แต่เชื่อว่าหลายคนเนาะ เรื่องเงินนี่ก็คือเป็นปัจจัยสำคัญแม่นบ่ แต่ว่าถ้าเฮ็ดเวียกไปแล้ว เฮาอยู่ไปแล้ว เงินหลายก็จริงแต่ว่าเฮาบ่สบายใจ ถามว่าอยู่ได้โดนบ่ แน่นอนอยู่บ่ได้โดนเนาะ แต่บ่อนใดก็ตามที่เฮาเฮ็ดเวียกเนาะ คือว่าเงินอาจจะบ่หลายเท่ากับบ่อนที่ก่อนหน้านี้ แต่ว่าเฮาอยู่แล้วสบายใจ เฮาอยู่แล้วมันอบอุ่น เฮาอยู่แล้วรู้สึกปลอดภัย อยู่แล้วรู้สึกมันเป็นครอบครัว อยู่แล้วมันเป็นมิตร เชื่อว่าหลายคนก็จะเลือกแบบที่สองเห็นบ่ และเองก็เลือกแบบที่สองเนาะ เรื่องเงินก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่แต่ว่าคันเฮาอยู่แล้วมันบ่สบายใจ มันอุกอั่ง มันทุกข์ มันเศร้า มันเจ็บปวดเนาะ ไปเฮ็ดเวียกก็ต้องแบบเฮ็ดหน้าปึ้งหน้าบึ้งใส่กันเนาะ เกิดว่าเฮ็ดเวียกก็บ่สบายใจ เฮ็ดเวียกก็บ่ม่วน บางเทื่อเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ประสิทธิภาพซ้ำ ถ้าอยู่บ่สบายใจ คือตัวอย่างอ่าในของ ໃນບໍລິສັດຂອງ ມາກ ຊັກເກີເບີກເນາະ ເປັນເມືອງເມືອງໜຶ່ງເລີຍ ກໍຄືທຸກຄົນເຮັດໜ້າທີ່ຂອງໃຜຂອງມັນ ກໍຄືເອົາງ່າຍໆ ຈາກບ່ອນເຮັດວຽກຍ່າງໄປຫາໂຕະບ່ອນກິນເຂົ້າເນາະ ບໍ່ເກີນ ຫ້າສິບ ແມັດ ເຫັນບໍ່? ນັ້ນສະແດງວ່າເຮັດວຽກໄດ້ເຕັມທີ່ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເລື່ອງກິນ ມີຄົນຊັກຜ້າໃຫ້ ຄືວ່າອານາຈັກຂອງ Facebook ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ເກີດວ່າເຮົາຢູ່ບ່ອນໃດກໍຕາມເນາະ ຖ້າເຮົາເຮັດແລ້ວເຮົາສະບາຍໃຈ ເຮັດແລ້ວ ອ່າ ມີຄວາມສຸກ ຫຼາຍຄົນກໍຈະເລືອກແບບນັ້ນເນາະ ເຊິ່ງມື້ນີ້ແລເອງກໍຈະມາຝາກແຄ່ ສາມ ຂໍ້ ຖ້າໝູ່ເພື່ອນຄິดว่าเนาะຄລິບນີ້ເປັນປະໂຫຍດເນາະ ກໍຝາກແຊ ຝາກກົດໄລເນາະ ອ່າ ໝູ່ເພື່ອນຄິດວ່າຍັງມີຂໍ້ໃດເນາະທີ່ແລເອົາມາແບ່ງປັນ ທີ່ມັນຍັງບໍ່ຄົບຖ້ວນເນາະ ກໍສາມາດຄອມເມັນຕື່ມໄດ້ເນາະ ເພື່ອວ່າຊິເປັນວິທະຍາທານໃຫ້ກັບຄົນອື່ນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ ຊິເປັນບົດຮຽນໃຫ້ກັບຕົວແລເອງ ແລກໍຈະໄດ້ນຳໄປປັບປຸງ ໄປປັບໃຊ້ກັບຕົວເອງ ສຳລັບຄລິບວັນນີ້ເນາະ ບາຍ ເຈີກັນຕອນໜ້າ.